สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะไม่อ้อมค้อมนะคะ ทุกคนก็มาอยู่กับ skin Zookeeper ของ Violet นะคะ ก็จะเป็น skin หมูเด้งคาปิบาร่านะคะ แล้วก็น้องเอวา คือผสมรวมกัน สาม ตัวเลยนะคะ เสียดายมากนะ เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ ซึ่ง skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ เปลี่ยนแค่ชุดนะคะ ก็ข้างๆก็จะมีพวงกุญแจน้องเอวากับคาปิบาร่าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แต่แต่อะไรทุกคนมันจะคล้าย skin นี้ไปปะ นี่ skin นี้เหมือนมาก <laughs> เออ ก็ถือว่า เออ ก็คล้ายๆ เออ เหมือนเลยนะคะ ใช่เลย ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันนะคะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ rov เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะมากนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เรามาอยู่กับกิจกรรมนี้นะคะ skin ฟรีหมูเด้งนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด เดือน สาม นะคะ ก็คือ เจ็ด มีนาวิธีได้รับนะคะ นั่นก็คือ login นะคะ แล้วก็เข้าเล่น ห้าห้า หรือว่าหมวดจัดอันดับนะคะ ก็รับไปเลยก็จะมี login สะสม ห้า วันด้วย ก็หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยเรานะคะต้องใช้ สิบห้า โทเค็นนะคะ ในการเปิดหมูเด้งก็จะเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดแถวขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็แถวแรกขึ้นไปก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์หมูเด้งถาวรนะ แล้วก็ถ้าเปิดแถวแถวลงอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นต้านเชิญกรอบโปรไฟล์คาปิบาร่านะคะ ซึ่งวิธีได้รับ skin นั่นก็คือ เปิดให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็ทุกคนจะได้รับของรางวัลทั้งหมดด้วยนะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์สังหารน้องเอวาถาวรแจกด้วยนะทุกคน ก็คือกิจกรรมมานานมากแน่นอนรับรองนะคะ ได้ทุกคนแน่นอนนะ เพราะเป็นกิจกรรมฟรีอะกดเปิดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นแนวตั้งไปก่อนนี่ แบบนี้คือหมดแล้วนะ หมดแล้ว ก็เข้ามาล็อกอินแล้วก็เล่นวันละเกมก็ได้นะคะ ก็จะได้แต้มเก็บสะสมกันไปนะคะ วันละ สามสิบ แต้มอ่ะ เปิดได้ทีละสองช่องสองช่องก็จะมีล็อกอินอีกนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่แจกเยอะอยู่ก็กิจกรรมไม่ได้เล่นยากนะคะสำหรับสกินฟรีหมูเด้งนะทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้ด้วยล็อกอินสะสมนะคะ ก็ล็อกอินต้นเดือนวันที่หนึ่งมีนานะคะ จะได้เป็นโทเค็นหมูเด้งนะคะ ใช้เอาไปเปิดเล่นตรงนี้ฟรีได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่ากลัวจะเก็บไม่ทันเนาะยังไงก็ทันอยู่แล้วนะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ถึง ยี่สิบสาม อุ้ยทุกคนวันเดียวเองอะคือรีบมารับนะ ก็จะมีเป็นตรงนี้นะคะ เป็น Quick Chat หมูเด้งครูบาช่วยหมูเด้งด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคกดเปิดไปนะคะ นี่ก็จะได้ Quick Chat ขออนุญาตแคปภาพไว้ก่อนนะ ก็จะมีอะไรครูบาช่วยหมูเด้งด้วย อย่ามาจับดูนะ มามามาหมูเด้ง พี่จ๋าน้องหิวเอาย่าไหมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะแจกเป็นรูปโปรไฟล์หมูเด้งนะคะอ่ะทุกคนมารับได้นะ วิธีรับคือง่ายมาก แค่เข้ามาล็อกอินแล้วก็เล่น ห้าห้าหนึ่งเกมนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองกับสกินหมูเด้งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Quick Chat ก่อน Quick Chat เราไม่แน่ใจว่า อ๋อ มันน่าจะเข้าตรง Quick Chat เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งค่า Quick Chat เล็กๆน้อยๆ Quick Chat เล็กๆน้อยๆก่อนนะทุกคนมา กดมาตรงตั้งค่านะคะ ทุกคนกดมาตรง ตรงนี้ตั้งค่า <laughs> ตรง Quick Chat นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ทีมข้อความด่วนเดี๋ยวเราจะลองเปิดเสียงดูวิเราเสียงไม่เข้าวะเนี่ย เดี๋ยวลองเสียงอื่น คือเรากดเสียง อาร์ วี แล้ว มันไม่มานะทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราไปตั้งค่า เอ่อ Quick Chat นะคะ นี่ น่าจะเป็นที่โปรแกรมอัดเรามีปัญหาหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นที่โปรแกรมอัดเรามีปัญหานะคะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวช่างมันนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกทีเนาะ เดี๋ยวเรามากดแก้ไขกันเลย <laughs> กดลบเสียงเก่าออกไป เอาย่าไหมใส่มาเลยนะคะ ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย พี่จ๋าน้องหิวใส่มาเลยนะคะ แล้วก็มามาหมูเด้งนะคะ นี่ แล้วก็อย่ามาจับหนูนะ เอ่อ เปลี่ยนเป็น รวมตัวเตรียมบวกแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Quick Chat หมูเด้งนะทุกคนอย่าลืมมารับหมูเด้งแล้วก็ไปมาตั้งกันนะ เดี๋ยวเราจะตั้งรูปโปรไฟล์ด้วยนะคะ เพื่อที่แบบ เป็นเกลียดให้น้องหมูเด้ง เอ้ย ชอบมาก น่ารักมากนะคะทุกคนเดี๋ยว มีกิจกรรมแจกสกินแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด เปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ